เอาเลยเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้นะคะมาพบกับรถสวยๆของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์เช่นเคยนะคะ วันนี้เบลไลฟ์สดอยู่ที่สาขากรุงเทพถนนกัลปพฤกษ์บางแคนะคะ และเรานะคะสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ยังมีบริการอีกเพิ่มอีก 2 สาขานะคะ จะเป็นสาขาระยองนะคะ และสาขาขอนแก่นนั่นเองนะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยู่ใกล้สาขาไหนสะดวกสาขาไหนนะคะ แจ้งเราเข้ามาได้หรือแม้กระทั่งว่าท่านอยู่ใกล้หรือว่าอยู่เขตติดต่อของสาขาเรานะคะ แต่ไม่สะดวกเดินทางเข้ามาดูหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาหรือติดต่อหาเราได้โดยที่ท่านอาจจะเลือกรถก่อนนะคะและนะคะพร้อมจะดูรถและเซ็นสัญญาเรามีบริการขับรถไปนะคะ ให้ท่านชมถึงบ้านนะสำหรับท่านที่ไม่สะดวกเดินทางออกนอกพื้นที่นะคะ แต่ขอนิดนึงว่าอาจจะเป็น จังหวัดหรือพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงกับสาขาเรานะคะนะ เรานำรถเข้าไปนะคะ พร้อมกับ ดึงไฟแนนซ์ไปเซ็นสัญญาถึงบ้านลูกค้าเลยทีเดียวนะคะนะ มีใครเข้ามาชมบ้างหรือยังคะ โอเคหนึ่งคนก็คือคนของเรานั่นเองนะคะ ที่กำลังชมอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยกับ เมื่อวานนี้ใครถูกรางวัลกันบ้างไหมคะ กับหวยคุณแม่น้ำหนึ่งเนาะ นะคะ ก็โชคดีเฮงๆกันนะคะ เดี๋ยวรอคนเข้ามาดูอีกสักนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมรถนะคะ ก็ขอพูดเรื่อยเปื่อยไปนิดนึงนะคะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ตอนนี้นะคะ ของเรามีบริการสินเชื่อนะคะ กับธนาคารหลายแห่งมากเลย ไม่ว่าจะเป็นธนาคารธนชาตินะคะ กรุงศรี เกียรตินาคิน ไทยพาณิชย์นะคะ ลูกค้าก็เป็นธนาคารชั้นนำของประเทศไทยทั้งนั้นนะคะ ลูกค้าสะดวก ดิวหรือว่าถูกใจโปรโมชั่นของธนาคารไหนนะคะ เรายินดีจัดให้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นกับธนาคารเกียรตินาคิน เช่น ผ่อนนะคะ 0% 6 เดือนนะคะ หรือจะเป็นโปรโมชั่นของธนาคารกรุงศรีผ่อนยาวๆ 84 งวดนะคะ แม้แต่นะคะโปรโมชั่นของธนาคารไทยพาณิชย์ใครเครดิตดีนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2 บาทกว่าเท่านั้นนะคะนะ ใครชอบโปรโมชั่นของธนาคารไหนนะคะ เบลและสินชัยนะคะ ยินดีนะคะ พอมีคนเข้ามาดูหรือยังเอ่ย4 คนแล้ว3 คนโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ ลูกค้านะก็เดี๋ยวใครที่เข้ามาตอนนี้ก็เข้าใจแหละวันนี้เป็นวันพุธนะคะอาจจะอยู่ในระหว่างการทำงานกันอยู่นะคะเดี๋ยวเรากดดูย้อนหลังได้นะสินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะมีช่องทางการติดต่อหลายช่องทางมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะที่ท่านกำลังชมอยู่นี้นะคะ YouTube นะคะหรือแม้กระทั่งเพจเว็บไซต์นะคะรถบ้านสินชัยนะคะก็ได้เช่นเดียวกันเนาะไปเดี๋ยวเบลพามาชมรถใกล้ๆก่อนเอาสักคันหนึ่งอ่ะ เริ่มด้วยคันนี้นะคะลูกค้า ก็เป็นการให้รายละเอียดและรูปภาพข้อมูลคร่าวๆนะคะท่านใดสนใจนะคะ inbox เข้ามาหรือคอมเมนต์ไว้เลยว่าหนูสนใจรถคันนี้รบกวนส่งรายละเอียดให้หน่อยค่ะนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo นะคะตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2008 นะคะ 2.8 นะคะเป็นปี 2015 Revo คันนี้ขนาด 2,800 ซีซีนะคะลูกค้านะเป็นกระบะบรรทุกนะคะก็คือกระบะตอนเดียวนั่นเองนะคะใครหาเครื่องยนต์ 2008 อยู่นะคะแนะนำคันนี้เลยนะคะปีจดทะเบียนปี 2015 นะ ก็เดี๋ยวให้น้อง พาชมภายในนะคะตัวนี้จะเป็นไฟฟ้าระบบไฟฟ้ารอบคันนะคะเป็นกระจก ปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะราคาคันนี้อยู่ที่ 389,000 นะคะลูกค้า 389,000 ภายในของเขานะคะก็จะมีแอร์แบ็กนะคะ3ใบถุงลมนิรภัยนะคะเพิ่มความปลอดภัยแน่นอนเครื่องเสียง built-in นะคะและด้านล่างก็จะเป็นปุ่มควบคุมลมแอร์นะคะนะ ด้านข้างตรงนี้นะคะก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าอย่างที่ท่านเห็นนะ ตัวนี้นะคะ 389,900 บาทเท่านั้นนะคะผ่อนยาวๆได้สูงสุด 84 งวดนะคะเริ่มต้นอยู่ที่เดือนละประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะลูกค้านะสำหรับคันนี้นะใครที่ต้องการนำรถไปวิ่งร่วมนะคะไปวิ่งขนส่งนะคะได้เลยนะคะลูกค้านะหรือว่า ท่านต้องการหลังคาอลูมิเนียมนะคะต่อเติมด้วยนะคะ ทักเบลเข้ามาแล้วเดี๋ยวเบลแจ้งเงื่อนไขให้นะคะนะ ตัวนี้นะคะ Hilux Revo คันนี้นะคะโอเคไปเดี๋ยวเรามารถเก๋งด้านข้าง2คันนี้กันบ้างนะคะ เช้าๆแบบนี้เด็กของเราดูแลสภาพรถแล้วก็ทำความสะอาด อย่างดีแน่นอนนะคะท่านได้ไปสวยงามแน่เอาคันนี้ก่อนฟุกวีออส สำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Vios นะคะลูกค้า Toyota Vios Toyota Solana Vios ปีจดทะเบียนเป็นปี 2015 นะคะ ราคาจับต้องได้นะคะลูกค้านะ 289,000 เท่านั้นตัวนี้เริ่มผ่อนนะคะ 84 เดือนนะคะอยู่เดือนละประมาณ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะลูกค้าตัวนี้อยู่เดือนละ 5,000 นะคะได้รถเก๋งขนาดเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีไปใช้และไม่ได้เก่าด้วยนะคะตัวนี้ Vios ยังไม่ตกรุ่นเด้อ เป็นล้อแม็กนะคะตัวนี้เป็นล้อแม็กมาเรียบร้อยแล้วระบบไฟฟ้ารอบคันนะคะลูกค้าภายในประมาณนี้นะคะใครต้องการรูปภาพเพิ่มเติมแจ้งเบลได้แจ้งน้องแอดมินได้เลยในคอมเมนต์นะคะ ในคอมเมนต์นะ ใครที่หารถเก๋งนะคะราคาเบาๆนะคะใช้แนะนำเลยตัวนี้ค่าดูแล maintenance ถูกมากนะคะลูกค้าขึ้นชื่ออยู่แล้วก็ Toyota นี่แหละค่าซ่อมบำรุงถูกที่สุดในบรรดาหลายๆยี่ห้อกันแล้วนะคะสำหรับ Toyota Vios คันนี้ผ่อนเริ่มต้น 5,000 กว่าบาทหรือ ท่านอยากผ่อน 0% 6 เดือนนะคะจะอยู่เดือนละ 4,000 กว่าบาทเท่านั้น 6 เดือนแรกนะ ขยับไซส์ขึ้นมานิดนึงนะคะ ขยับไซส์ไปรถหรูกันนิดนึงนะคะรถผู้บริหารกันเลยทีเดียวสำหรับ Honda Accord คันนี้นะคะ อันนี้ก็คือเบลไลฟ์เช้าไปหน่อยนะคะก็จะเห็นน้องๆนะคะดูแลทำความสะอาดรถนะคะเราทำความสะอาดอย่างดีนะคะไม่ว่าจะเป็นช่อง กระจังหน้านะคะตัวนี้เราเช็ดให้อย่างดีนะคะให้ดูสวยงามเนาะใครผ่านไปผ่านมาชอบแน่นอนสำหรับ Honda Accord คันนี้นะคะเป็นเครื่อง 2,000 ตัว E นะคะลูกค้า เครื่อง 2,000 ตัว E เดี๋ยวลองดูภายในคร่าวๆนะ คันนี้ออปชั่นหรูหราจัดเต็มในราคาเบาหวิวนะคะเพียง 299,000 เท่านั้นนะผ่อนเดือนละ 6,000 นะคะลูกค้าสำหรับ Honda Accord คันนี้นะคะรถของเต็นท์สินจาชัยนะคะคาร์เซ็นเตอร์การันตีตัดต่อสวมซากน้ำท่วมไฟไหม้เราซื้อคืนนะคะ ตัวนี้นะ Accord ออกป้ายแดงก็ล้านกว่าๆเท่านั้นนะล้านกว่าๆเท่านั้นแต่วันนี้สินชัยขาย299นะคะลูกค้าที่สำคัญฟรีดาวผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 6,000 กับหลักร้อย 6,200 6,300 เท่านั้นนะ Accord Option จัดเต็มแน่นอนนะคะใครชอบคันไหนทักเบลเข้ามานะหรือคอมเมนต์มาเดี๋ยวส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะคะ ก็ดูง่ายๆจากด้านหลังนะคะก็จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดนะคะลูกค้าโดยปกติถ้ารถแบบรถขนาดกลางหรือรถเบสิกทั่วไปเขาก็จะมีกันแค่ 2 จุดหรือจุดเดียว นะ สำหรับ Accord คันนี้ เหนื่อย <laughs> โอเค เอาไปคันไหนต่อเอาอีกสักคันเนาะอีกสักคันหนึ่งนะคะ ตัวนี้เลยนำเสนอนะคะ Toyota Hilux Revo อ่ะวันนี้ Toyota 3 คัน Honda 1 โอเค Toyota Hilux Revo ตัวนี้จะเป็นตัวแคปนะคะ ลูกค้าตัวแคปนะ ตัวแคปปี 2015 นะคะ ตัวนี้เบลทำสีมาให้พิเศษเป็นสีขาวมุกนะคะ ลูกค้า รถทุกคันอย่างที่บอกนะคะ การันตีโครงสร้างแต่สีนะคะ สีเรามีเก็บงานและเก็บรายละเอียดมาแล้ว อันนี้ก็ต้องให้ข้อมูลกันตรงๆนะคะ ให้ความมั่นใจกันไปเลย ว่าเรายอมรับสภาพรถตัวเองว่ารถที่เบลขายให้ลูกค้านะคะ เบลจะแจ้งรายละเอียด ทุกคันนะคะว่าคันไหนเก็บสีคันไหนไม่เก็บสี เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นได้เลย ถ้าเบลบอกว่าสีโรงงานทุกคัน สีโรงงานทั้งคันก็คือเบลไม่ได้เก็บงานนะคะ อ่ะถามว่ามันมีไหมก็ รถ ส่วนใหญ่ มันมีนะคะ และส่วนใหญ่ก็ต้องยอมรับว่าเราเอามาเราก็ต้องเก็บงาน เพราะว่า 1 มันเป็นรอยขีดข่วน 2 ถ้าบางทีรถสีดำอ่ะลูกค้าต่อให้มันไม่เป็นแผลใหญ่แต่มันเป็นรอยข่วนแมวลูกค้าเคยเห็นไหมแบบ บางทีเป็นรอยขี้ฝุ่นเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเพิ่มความสวยงามให้เขานะคะ หรือบางทีถ้ารถสีขาวอย่างเงี้ยใช้ไปสักพักหนึ่งอย่างลูกค้าจอดตากแดด เดี๋ยวโดนลมโดนฝนโดนยางใต้ต้นไม้อะมันก็จะเป็นจุดเป็นด่างเป็นเหลือง เราก็มาดูแลสภาพให้ลูกค้านะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะนำรถไปใช้นะ เพราะฉะนั้นมั่นใจคันไหนเบลการันตีก็คือชัวร์แน่นอน หรือถ้าท่านไม่มั่นใจ พาช่างมาดูได้นะคะ เรายินดีเราไม่ปิดกั้นนะคะ ลูกค้ามั่นใจช่างท่านไหนนะคะ พามาดูได้ฮะ แบตจะหมดโอเคสำหรับรีโวคันนี้นะคะ เป็นแคปปี 2015 ราคาอยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้นนะคะ 379 นะคะ ลูกค้านะ 379 นะ ได้ขับรีโวแคปนะคะ 379,000 ตัวนี้นะคะจะผ่อนเริ่มต้นอยู่ 84 งวด จะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 7,000 ต้นๆนะคะสำหรับรีโวแคปคันนี้นะคะ ท่าน ใดชอบคันไหนนะคะ ก็ทักเราเข้ามานะคะ ก็ เดี๋ยวแบตจะหมดแล้วนะคะ ใครอยากได้ข้อมูลรถคันไหนเพิ่มเติมนะคะ แจ้งเบลเข้ามาอีกทีนึงเนาะก็เดี๋ยวคุยกันในคอมเมนต์ในไลน์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวฝากไว้นิดนึงนะคะสำหรับเบอร์โทรการติดต่อ 089-969-5577 เป็นสายด่วนของเรานะคะ 085-661-7778 นะคะ และเบอร์เบล 54404 นะคะ ถ้าเบลพูดเร็วไปลูกค้าแคปหน้าจอไว้ตรงนี้เลยนี่เบลค้างไว้ให้นะคะ แคปหน้าจอไว้นะ แล้วก็กดเบอร์หรือจะเป็น ID Line SISINCHAI ต่อท้ายด้วยเลข1นะคะ ลูกค้านะ แล้วเดี๋ยวน้องต้องการรูปภาพวิดีโอรถคันไหนเพิ่มเติม เดี๋ยวน้องแอดมินนะคะ ส่งให้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะมาเลยมาเช้าไปนิดนึงนะคะ คนดูหายหมดเลยนะคะ ไม่เป็นไรก็เช้าๆแบบนี้แดดกำลังไม่มานะคะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ